นี่จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เห็ดตับเต่าที่ยายพินไปเอามาจากบ้านยายติ๋มอะเห็ดตับเต่าดอกใหญ่ๆบานๆอะ แล้วยีไว้นะขยำขยำอะแล้วเมื่อวานเนี้ย เชื้อมันขึ้นเต็มมันเดินเต็มเลยใช่ไหมแล้วยายพินไม่ได้โรยไง คิดว่ามันมีเชื้อแล้วมันจะเดินต่อไง เนี่ย ตักมาเลยจ้ะอย่างเงี้ยน่ะ ตักมาเลยแล้วเราก็มาเทตรงที่ว่า ที่เราทำสวนต้นไม้อะเห็นไหมฉ่ำๆอะตรงไหนก็ได้ดินฉ่ำๆที่เราคิดว่าน้ำมันไม่แห้งแล้วไอ้น้ำมันขึ้นบ่อยๆอะ ตามสวนบอนเราเนี่ยตามสวนต้นไม้นะไอ้นี่คือ โรงเรือนเพาะต้นไม้ยายพินนะนี่นะ นี่ยายพินเทไว้เลย แบบเนี้ยไม่ต้องขวางดินนะไม่ต้องขวางดินนะเทไว้เลยฉ่ำๆอะ เทไว้เลยฉ่ำๆเห็นไหม เทไว้เลย อันนี้น้ำมันไม่มีเชื้อเท่าไหร่นะไม่เป็นไรเอาแค่ที่มีเชื้อเนาะที่เชื้อเดินไปแล้วเนาะ แล้วเทไปเลย เทไว้ตามจุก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 ตามป่าตามมุมอับอับรับตาคนนะจ๊ะ อันนี้คือเชื้อเห็ด เชื้อเห็ดที่ยายพินหมักได้แค่3 คืนนะเมื่อวานเนี่ยมันเดินขาวไปหมดแล้วพอยายพินขยับแล้วเชื้อมันก็จมมันก็เลยไม่เป็นสีเนาะเนี่ยเนาะเห็นไหมดีมากเลยน้ำมันใส่อะไรอะเหรอใส่ชูรสใส่ชูรสใส่ เครื่องดื่มชูกำลังจ้ะ เนี่ยราดเลย เราหาที่ราดตรงที่ฉ่ำๆอะที่น้ำที่เรารดต้นไม้ฉ่ำๆอะจ้ะ เขาบอกให้เรารดไว้แล้วปลูกมันเหมือนเพาะต้นไม้เลยจ้ะเนี่ย ตามป่าตามอะไรที่เรารดต้นไม้ไว้ที่น้ำต้นไม้เราถึงอะจ้ะ เห็นไหม เดี๋ยวนี้เห็ดมันก็จะมาขึ้นจ้ะแล้วเขาบอกว่าขึ้นทั้งปีนะ ที่ยายพินไปบ้านยายติ๋มมาเขาขึ้นทั้งปีเลยจ้ะ ไม่ได้ขึ้นรอบเดียวแบบเห็ดโคนขึ้นแล้วขึ้นเลยนะ เอาไว้ตรงไหนบ้าง เอาฝากโอ้โหไม่ได้นะข้างบน ข้างบนเดี๋ยวยายพินก็จะต้องมาไอ้นี่เนาะเปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรเนาะเอาไว้ที่พื้นแล้วเขาบอกว่ามันไม่ได้ขึ้นปีเดียวนะ มันไม่ได้ขึ้นปีเดียวนะสมมุติว่าปีนี้เราได้กินนะเราก็ได้กินทั้งปีจ้ะ เมื่อกี้ตรงนี้เทยังเทไปให้ทั่วๆเลยจ้ะเทไปให้ทั่วๆเลย เทไปพื้นที่เราคิดว่ามันฉ่ำๆน้ำตรงไหนอะ สาดเข้าไปตรงนี้มาปุ๊บ ไปเดี๋ยวไปไว้ตรงอื่นมาแล้วตรงที่ดินฟุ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 อ่ะ ยายพินพาไปนะ โอ้ย เดี๋ยวยายพินวางอันนี้ก่อนเนาะถือไม่ไหว ตามป่าตามเนี่ยตามสวนร่มไม้เนี่ยตามสวนบอนเราอย่างเงี้ยนะ เนี่ยเห็นไหมตามสวนบอนเราอย่างเงี้ยนะ ดินแบบเนี้ยเนี่ย เราสาดสาดไว้เลยอะจ้ะเขาบอกอย่างนี้นะแม่ติ๋มบอกมาว่า ให้สาดสาดไว้เลยจ้ะ ดินที่มันฟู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 อะ เนี่ย เห็นไหม ตามโคนต้นไม้เราอะเราเทเทสาดสาดไปทั่วๆมันเป็นการลงทุนเพื่อน ตามที่มีใบไม้แห้งๆฟูๆอ่ะ เดี๋ยวยายพินจะไปตรงนู้นสักหน่อยหนึ่ง กระจัดกระจายไปให้ทั่วๆบ้านเราอ่ะ ให้มีทั่วๆบอกว่ามันจะขึ้นบ่อยมากเลยจ้ะ ก็วันนั้นยายพินไปบ้านยายติ๋มมายายติ๋มให้ยายพินมาก็เยอะอยู่นะแล้ววันนี้แกโทรมาให้ยายพินไปอีกแล้วยายพินก็ไม่ได้ไปเนาะไม่ค่อยสบายจ้ะ ช่วงนี้ยายพินป่วยบ่อย อากาศมันเปลี่ยนแปลง ตรงไหนที่มันไม่มีพลาสติกอะ ตรงไหนที่เราคิดว่าน้ำมันฉ่ำๆมาจ้ะ ตามซอกๆต้นไม้เราเงี้ย เทไปเลยจ้ะ เทไปตามกระถางต้นไม้เราก็ได้นะ เนี่ย ที่เรารดน้ำต้นไม้ฉ่ำๆมารดไปเลยจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะมีเห็ดตับเต่ากินนะ ดอกใหญ่เท่าหน้าเลยจำได้เนาะ ที่ยายพินไปเอามาทำอ่ะ เดี๋ยวไปเอามาอีกสักหน่อย อันนี้ไอ้นี่นะเนี่ย อะไรนะ โหราด่างสวยไหม อันนี้มันจะเป็นการเพิ่ม มูลค่าต้นไม้เรานะ ถ้ามันมีเห็ดขึ้นจริงนะพ่อจ๋าแม่จ๋าเราก็จะมีรายได้จากการเก็บเห็ดขาย แล้วก็ มีรายได้จากการขายต้นไม้อีกนะ เพื่อนๆคิดให้ดีนะพ่อจ๋าแม่จ๋าคิดให้ดีๆนะ นะ บอกว่าโอ้โหจะล้ม ดอกสวยมากเลยออกดอกละ เดี๋ยวคืนนี้ต้องไปผสม เนี่ย อย่างที่เราเทดินไว้ฟุๆอย่างเงี้ยจ้ะ เพราะว่าเห็ดอันนี้เขาชอบอยู่ในร่มอยู่แล้วจ้ะ ตรงไหน ตรงไหนที่เทดินไว้ฟุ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 อ่ะอย่างเงี้ยนะเห็นไหม แล้ว น่ารักไหมยายพินน่ารักไหม เทไปให้ทั่วๆเทให้ทั่วบ้านเลยอะจ้ะ ให้มีให้ทั่วบ้านเลย มันต้องมีสักที่หนึ่งแหละที่ขึ้นอะแล้วนานไหมเผื่อจะได้กินเขาบอกประมาณ3-4 เดือนเห็ดก็ขึ้นแล้วจ้ะ อย่างกองอย่างนี้ก็ขึ้นได้อะ ดูตะลิงปิงยายพินเนี่ย เริ่มออกเยอะอีกแล้วนะใครจะกินมาเอาเลยนะเนี่ย ดูตะลิงปิงยายพินเนี่ยเต็มต้นเลย โอ้ดกมากเลย กินไม่ทันนะปลูกต้นเดียวนะ กินไม่ทันเลยปะ ที่บ้านยายติ๋มอะมันก็ขึ้นใต้เขาเอาบอนทำแค่ปลูกบอนไงบอนทำร้านบอนอะ หมายถึงว่าเอาบอนเป็นชั้นๆชั้นๆอะมันขึ้นใต้ชั้นบอนอะโอ้โหดอกใหญ่เท่าหน้ายายพินเลยจ้ะ ยายพินไม่ขอมากละขอแค่พอให้มีได้กินน่ะ สักดอกสองดอก เพราะว่าเห็ดมันจะต้านโรคมะเร็งได้จ้ะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเห็ดอะไรนะ ได้ทุกเห็ดจ้ะ กินแล้วมันจะมีสารเชื้อราจากเห็ดเนี่ย เห็ดเนี่ยมันเกิดจากเชื้อรานะ โรยไว้ทั่วบ้านเลยนะ อีกหน่อยแฟนคลับมาบ้านยายพินจะโอ้ยายพินยายพินมีเห็ดเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ดำด่างสวยๆมีเยอะนะดำด่างยายพินเยอะ คราวปีที่แล้วที่ยายพินทำยายพินขุดหลุมไง ทำเชื้อเห็ดได้แล้วขุดหลุมฝังเห็ดเลย ไม่รู้ไง พ่อจ๋าแม่จ๋าเข้าใจไหมว่ายายพินไม่รู้ว่าเขาให้โรยไว้บนดินอย่างนี้ คือขุดหลุมฝังแบบเห็ดไอ้นี่เลยเห็ดปวกเลย เขาบอกเห็ดตับเต่าไม่ต้องฝังดินจ้า เห็ดตับเต่าไม่ต้องฝังเห็ดตับเต่าวางไว้โรยไว้บนผิวดินเลยจ้ะ ทำไม่เยอะทำไม่เยอะเดี๋ยววันหลังจะไปขอแบ่งยายติ๋มมาใหม่มาทำใหม่ ให้เลือกดอกเห็ดแก่ๆดอกใหญ่ๆอะจ้ะ ไปตรงไหนอีก สวยไหมต้นไม้ยายพิน แล้วเพื่อนๆลองนึกดูเหอะถ้ามันมีเห็ดมันมีต้นไม้แล้วมันมีเห็ดดอกใหญ่ๆขึ้นนะมันจะสวยงามแค่ไหน ข้างๆเขาบอกยิ่งข้างๆตู้บอนนะต้องมี เดี๋ยวอันเนี้ยไปไว้ตรงนู้นหน่อยนึง ตรงที่ป่าฟุๆอ่ะ เขาบอกว่าที่ยายพินทำไหมเนี่ยทำบอนอะเทดินเก่าๆทิ้งไว้นะโอ้โหถ้ารดน้ำนะมันจะขึ้นแบบอลังการงานสร้างเลยตรงนี้ก็ประจำนะ แต่ไม่ได้ตรงนี้มีหมาคุ้ย ตรงนี้เนาะ บอกตรงที่แถวแถวโคนต้นไม้อะที่ยายพินนั่งทำบอนเนี่ยเอาน้ำราดไว้เลยเดี๋ยวมันก็มาขึ้นน่ะ น้ำราดไว้แล้วก็ใบไม้คุ้ยใบไม้หมกหมกเราลืมไปเนาะเราลืมเอาใบไม้หมกหมกก่อนเนาะคุ้ยใบไม้ก่อนเนาะเนี่ยแค่นี้แหละ ถ้ามันจะขึ้นมันก็ขึ้นนะ จริง สวยงามไหม เขาบอกปลูกอย่างผักเพาะอย่างผักเลยจะขึ้นอย่างผักเลยนะ จากผู้รู้นะจากผู้รู้ ยายติ๋มแกบอกแกก็ไปเก็บมาทีแรกแหละแล้วแกก็เลือกเอาขามากินแล้วก็เอาดอกอะ ดอกบานๆนะมาหมก สวยงามไหม ไปเดี๋ยวหาอีก เดี๋ยวมาเทตรงนี้สักถ้วยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวตรงนี้สักถ้วย เอาไปเทในป่าบอนมั่งดีไหมป่าเนี้ย ป่านี้ดีไหมตู้นี้มั่งเนาะ แต่ตู้นี้อากาศมันจะโล่งมันจะร้อนเกินไปอะแถวเนี้ย เห็นไหมสวยงามไหม สวยงามใช่ไหมล่ะ ไปยังไงยายพินขอจบคลิปนี้ก่อนนะ เดี๋ยวขอทำให้เสร็จก่อน